หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่า overbought oversold ที่เราเคยได้ยินในศัพท์เทคนิคต่างๆ ในโลกของ Google เนี่ย มันเป็นศัพท์เทคนิคเกี่ยวกับการเทรดอะเนาะแต่จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจว่า เฮ้ย ไอ overbought กับ oversold เนี่ย มันคืออะไร เดี๋ยววันนี้นักล่าหุ้นซิ่งจะมาให้ Key to Success เรื่องนี้ค่ะ overbought และ oversold เป็นยังไงไปฟังกัน อันดับแรกเนาะนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่า overbought เนี่ยมันหมายถึงการที่หุ้นเนี่ยมีแรงซื้อมากเกินไป ในขณะที่กราฟเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยเมื่อใดก็ตามนะที่มันออกข้างนะคะ มันก็สื่อได้ว่าเออเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อมากเกินไปและเริ่มมีแนวโน้มอ่อนแรง แล้วมันก็จะเกิด reversal pattern ตามหลังขึ้นมานะคะ ซึ่งในการที่มันขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันเริ่ม sideway ออกข้างนี่แหละ ส่วนใหญ่นะคะเซียนหุ้นหลาย ๆ ท่านก็จะตัดสินใจขายที่ overbought นั่นเองนะคะ หรือถ้าใครได้ติดตามไลฟ์สดของครูเออได้ติดตามนักล่าหุ้นซิ่งมาสักระยะหนึ่งอะจะรู้ว่านักล่าหุ้นซิ่งจะบอกว่าหลุด low แท่งก่อนหน้าก็อาจจะขายก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือ oversold oversold หมายถึงหุ้นที่มีแรงขายมากเกินไปคำว่าแรงขายมากเกินไปหมายถึงมันทิ้งลงมาเนาะจนเกิดการกลับตัวนะคะเป็น oversold ก็คือมันขายมาเยอะแล้วนักลงทุนที่เป็นสาย technical analysis เนี่ยเขาก็จะพิจารณาซื้อตรงจุดที่เรียกว่า oversold นั่นเองก็คือมีการงัดล่างขึ้นมา นักเรียนสังเกตนะการบ้านหุ้นซิ่ง หรือการบ้านนักล่าหุ้นซิ่งหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะมีการทำการบ้านเนี่ยก่อนที่กราฟมันจะขึ้นมาถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องดูก็คือดูให้ออกว่าอันไหน overbought และอันไหน oversold นะคะซึ่งบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าเราดูกราฟเปล่าเนี่ยมันอาจจะดูไม่ออกเนาะเราจะต้องอาศัย technical analysis ประกอบนะคะ ซึ่งนักล่าหุ้นซิ่งได้คิดค้นเป็นของนักล่าหุ้นซิ่งเองเนาะไว้ในคอร์สใหม่นะคะที่ชื่อว่า Indicator Analysis ซึ่งเทคนิคพิชิต Indicator เป็นคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะกำลังจะเปิดสอนในเดือนหน้านี้แล้วสำหรับนักเรียนใหม่ทุกท่านนะที่มีหน้าเทรดอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้ Indicator ไปเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองเนาะนักเรียนก็สามารถลงทะเบียนผ่าน ไลน์ แอด afterclaptrader ได้เลยเนาะในราคาปกติเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครที่ดูคลิปนี้นะลดราคาพิเศษนะคะ เป็นคอร์สเรียนสดเนาะเรียนสดออนไลน์นะคะ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และถ้าใครนะคะไม่สะดวกที่จะเรียนสดออนไลน์เนาะเราก็มีคอร์สออนไลน์ ดูซ้ำได้ไม่จำกัดนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนนักเรียนเก่าที่เคยเรียนไปแล้วครูจะบอกว่า indicator ที่นักล่าหุ้นซิ่งจะสอนในเทอมหน้า จะไม่ใช่ indicator ที่เราเคยเรียนกันนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซึ่งนักล่าหุ้นซิ่งเพิ่งคิดค้น แล้วก็สรุปผลงานการวิจัยเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ งานวิจัยนี้ถูกสรุปรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คอร์สนี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนเก่านะคะ ราคาพิเศษเนาะถ้าเรียนสดนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์นะคะครูลดราคาให้พิเศษสำหรับนักเรียนเก่าที่เคยเรียนไปแล้วอะเนาะไม่ว่าจะลงทะเบียนวิชาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์นะคะเหลือเพียง เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รีบจองก่อนเต็มนะคะ เรารับจำนวนจำกัดเนาะในส่วนของ Indicator Analysis เป็นตัวที่สะท้อนกราฟราคาได้ดีที่สุด เราเก่งกราฟแค่ไหน ถ้าไม่มี Indicator ที่เหมาะสม เราก็ไม่สามารถเลือกหุ้นซิ่งและ ceiling ทุกวันได้นะคะ ถ้าอยาก ceiling ลองมาเรียนกับนักล่าหุ้นซิ่งสักแมตช์หนึ่งศีลเสมอแล้วเจอกัน แล้วเจอกันที่ความสำเร็จ แล้วเจอกันกับนักล่าหุ้นซิ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย